สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอเคสคอมพิวเตอร์นะครับ Dell OptiPlex GX520 นะครับ ตัวนี้ลักษณะตัวเครื่องขนาดเล็กนะครับ เล็กกว่าเคสปกติ แต่ว่าประสิทธิภาพสามารถใช้ได้เลยนะครับผม ตัวเครื่องนะครับมี CD-ROM DVD RW นะครับ มีช่องเสียบหูฟังและ USB หน้า 2 ช่องนะครับ ส่วน USB ช่องหลัง 6 ช่อง ปุ่ม power นะครับ ขนาดกระทัดรัดสามารถกดเห็นได้ดีนะครับ จะมีไฟสีเขียวนะครับ และจะมีโลโก้ของ Dell ด้วย จอนะครับ BIOS นะครับ จะแสดงหน้าจอ BIOS ให้ดู ส่วนของไฟ status นะครับ จะมีไฟ status ของฮาร์ดดิสก์นะครับ รวมไปถึงอันดับการทำงานแต่ละขั้นตอนของเครื่องนะครับผมเรียงตามลำดับเลข 1 ถึงเลข 4 นะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณจุดนี้ บริเวณด้านหน้านะครับผมจะมีช่องระบายอากาศความร้อนนะครับ ซึ่งช่วยระบายอุณหภูมิภายในได้เป็นอย่างดีนะครับ